You're listening to SADXChannel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการพอดแคสต์สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน คุณเคยได้ยินมาบ้างไหมครับว่า การดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ ตอนเช้า ช่วยล้างพิษในเลือดทำให้ร่างกายสะอาด ผิวพรรณสดใส และช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น หลายคนอาจจะเคยลองทำตาม หรือบางคนก็ยังลังเลใจอยู่ เพราะไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มีข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์รองรับหรือไม่ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้น ผมขอเชิญชวนให้คุณอยู่กับเราในตอนนี้ครับ เพราะวันนี้เราจะเจาะลึกทุกแง่มุมของการดื่มน้ำมะนาวเพื่อสุขภาพ ด้วยข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้ว จากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ อย่างกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และยังเสริมด้วยข้อมูลจากงานวิจัยที่น่าเชื่อถืออีกมากมาย เราจะมาดูกันว่า ความเชื่อไหนจริง ความเชื่อไหนไม่จริง และที่สำคัญคือ เราจะได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ที่แท้จริง และข้อควรระวังที่หลายคนอาจมองข้ามไป เพื่อที่คุณจะสามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยที่สุด อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คุณเคยได้ยินมาทั้งหมดนะครับ มาเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นหาความจริงด้วยกันกับผมครับ หัวข้อที่หนึ่ง การดื่มน้ำมะนาวช่วยลดสารพิษในเลือดจริงหรือไม่ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่า ข่าวที่บอกว่าการดื่มน้ำมะนาวช่วยลดสารพิษในเลือดนั้น เป็นข่าวบิดเบือนครับ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้ยืนยันแล้วว่า คุณสมบัติข้อนี้ไม่เป็นความจริงตามที่กล่าวอ้าง การดื่มน้ำมะนาวไม่ได้มีผลโดยตรงต่อการกำจัดสารพิษในเลือด เนื่องจากร่างกายของเรามีกลไกการกำจัดสารพิษที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้ว ซึ่งจะอธิบายเพิ่มเติมในหัวข้อถัดไป อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ได้หมายความว่าน้ำมะนาวไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ในทางกลับกัน การดื่มน้ำมะนาวยังคงมีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านอื่นๆ อีกมากมาย ที่เราจะเจาะลึกกันในวันนี้ เพื่อให้คุณได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่ามันดีต่อร่างกายอย่างไรบ้าง และควรบริโภคอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด หัวข้อที่ สอง ความเข้าใจเรื่องการดีท็อกซ์หรือการล้างสารพิษของร่างกาย หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคำแนะนำเรื่องการล้างสารพิษถึงได้รับความนิยมอย่างมาก คำตอบอาจมาจากความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับระบบการกำจัดสารพิษของร่างกาย แท้จริงแล้วร่างกายของเรามีระบบการกำจัดสารพิษตามธรรมชาติที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่แล้ว โดยอวัยวะหลักที่ทำหน้าที่นี้คือ ตับและไต ตับทำหน้าที่สำคัญในการกรองและแปรรูปสารพิษ หรือของเสียต่างๆ ให้กลายเป็นสารที่ร่างกายสามารถขับออกได้ง่ายขึ้น เช่น แอลกอฮอล์ ยา และสารเคมีจากอาหารที่เรากินเข้าไป ไตทำหน้าที่กรองของเสียและสารพิษออกจากเลือด แล้วขับออกมาทางปัสสาวะ ซึ่งการทำงานของไตจะขึ้นอยู่กับความเพียงพอของน้ำในร่างกาย หากเราดื่มน้ำไม่พอ ความสามารถในการกรองของไตก็จะลดลง นอกจากตับและไตแล้ว ระบบย่อยอาหารและผิวหนังก็มีส่วนช่วยในการกำจัดของเสียเช่นกัน ลำไส้ช่วยขับของเสียผ่านการขับถ่าย และผิวหนังขับของเสียบางส่วนผ่านเหงื่อ ดังนั้นการดูแลสุขภาพโดยรวม เช่น การรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง การออกกำลังกาย และการพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้ระบบกำจัดสารพิษ ตามธรรมชาติของร่างกายทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการดื่มน้ำมะนาว หรือเครื่องดื่มดีท็อกซ์ใดๆเป็นพิเศษ หัวข้อที่ สาม ประโยชน์ที่แท้จริงของการดื่มน้ำมะนาว แม้ว่าน้ำมะนาวจะไม่ได้เป็นตัวช่วยในการลดสารพิษในเลือดโดยตรง แต่ประโยชน์ของมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าที่กล่าวอ้างเลยครับ มาดูกันว่าน้ำมะนาวมีดีอะไรบ้าง ช่วยในการขับถ่ายและขับของเสีย การดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ หรือน้ำเปล่าผสมมะนาว สามารถช่วยกระตุ้นการขับถ่าย และทำให้ร่างกายขับของเสียออกมาได้ นอกจากนี้มะนาวยังช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำดีในตับ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการย่อยอาหารและการดูดซึมไขมัน และการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอ ก็ช่วยให้ลำไส้ทำงานได้อย่างปกติ และป้องกันอาการท้องผูกได้ด้วยครับ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และยังมีส่วนช่วยลดอาการเจ็บคอได้อีกด้วย วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidants ในมะนาว ยังช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังหลายชนิด เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือโรคมะเร็งบางชนิด ป้องกันโรคจากการขาดวิตามินซี การได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคที่เกิดจากการขาดวิตามินซีได้ เช่น โรคลักปิดลักเปิด ผิวซีด แผลหายยาก และอาการอ่อนเพลียง่าย วิตามินซียังจำเป็นสำหรับกระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกาย ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นครับ บำรุงสุขภาพผิว วิตามินซีมีบทบาทสำคัญในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนที่จำเป็นสำหรับผิว ผม และเล็บ การได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอ จึงช่วยให้ผิวพรรณมีสุขภาพดี และช่วยสมานแผลให้หายเร็วขึ้นครับ นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระในมะนาวยังช่วยลดการเกิดริ้วรอยและความหมองคล้ำของผิว ทำให้ผิวดูสดใสขึ้น ช่วยควบคุมน้ำหนัก มะนาวมีปริมาณแคลอรี่ต่ำ และอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น การดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นตอนเช้า อาจช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและลดความอยากอาหาร ทำให้เป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ ช่วยลดความดันโลหิต มะนาวมีโพแทสเซียมในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งช่วยในการควบคุมระดับความดันโลหิต และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด โพแทสเซียมยังช่วยรักษาสมดุลของของเหลวในร่างกาย และช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวข้อที่ สี่ ข้อควรระวังในการดื่มน้ำมะนาว แม้ว่าน้ำมะนาวจะมีประโยชน์มากมาย แต่การบริโภคอย่างไม่เหมาะสมอาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ ดังนั้นควรคำนึงถึงข้อควรระวังต่อไปนี้ การกัดกร่อนของฟัน กรดซิตริกในมะนาวมีความเป็นกรดสูง ซึ่งอาจทำลายเคลือบฟันได้หากดื่มบ่อยครั้ง หรือในปริมาณมากเกินไป เพื่อป้องกันปัญหานี้ควรดื่มน้ำมะนาวโดยใช้หลอดดูด เพื่อลดการสัมผัสกับฟัน และควรบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าหลังดื่มเพื่อลดความเป็นกรดในช่องปาก อาการระคายเคืองในกระเพาะอาหาร ในบางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร เช่น โรคกรดไหลย้อน หรือแผลในกระเพาะ การดื่มน้ำมะนาวในปริมาณมากหรือขณะท้องว่าง อาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองหรือแสบท้องได้ ควรเริ่มจากปริมาณน้อยและสังเกตอาการของตัวเอง การแพ้มะนาว แม้จะพบได้น้อย แต่บางคนอาจมีอาการแพ้มะนาว หรือไวต่อกรดซิตริก ซึ่งอาจทำให้เกิดผื่น คัน หรืออาการไม่พึงประสงค์อื่นๆ หากมีอาการผิดปกติ ควรหยุดบริโภคและปรึกษาแพทย์ ปริมาณน้ำตาลในน้ำมะนาวผสม หากเติมน้ำตาลหรือน้ำผึ้งในน้ำมะนาว ควรระวังปริมาณน้ำตาลที่มากเกินไป เพราะอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ เช่น การเพิ่มน้ำหนักหรือความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน แนะนำให้ใช้น้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสม หรือเลือกใช้สารให้ความหวานจากธรรมชาติในปริมาณน้อย ท่านผู้ฟังครับ แม้ว่าการดื่มน้ำมะนาวจะไม่ได้มีคุณสมบัติในการล้างสารพิษในเลือดตามที่กล่าวอ้าง แต่การดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำก็ยังคงให้ประโยชน์ต่อร่างกายในด้านอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเรื่องการขับถ่าย การเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และการบำรุงผิวพรรณ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ที่สำคัญต่อการมีสุขภาพที่ดีในระยะยาว การมีสุขภาพดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางลัด หรือการทำตามข่าวลือ แต่มาจากการมีความเข้าใจที่ถูกต้อง และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสมครับ การได้รับข้อมูลที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ จะช่วยให้เราตัดสินใจดูแลตัวเองได้ดีขึ้น และทำให้เราเป็นเจ้าของสุขภาพของเราอย่างแท้จริง ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไป และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ